จะไปที่สถานที่เที่ยวก็คือเอ่อ แอ่งน้ำอเวจีนะเป็นแอ่งน้ำที่มันมีอุณหภูมิอย่างน้อยก็หนึ่งองศานะ ก็มัน มันร้อนมากเลยนะสมชาย เออ เออ ที่นี่ โรงพยาบาลอีกแล้วเหรอ เออเออ เออ หมอผมหายดีแล้วหมอ หมอผม ผมหายดีโอ้ หมอ หมอหมอหมออย่าตามผมนะหมอผมอาการดีหมอ หมอเชื่อผมได้เลยว่าเออผมมันหายหายป่วยแล้วนะครับหมอ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม Tutumaimai ohio กันอีกแล้วนะครับ วันนี้พวกเราอยู่อยู่กันใน map Slime Survival นะครับในวันนี้นะผมก็จะมาปกป้องบ้านของผมนะครับ จากสลามนั่นเองนะครับนั่นเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับก็ในวันนี้นะผมก็จะมาสร้างฐานกันนะครับ เราจะมาสร้างความแข็งแกร่งของบ้านกันนะครับในการปกป้อง บ้านของพวกเรานะจากสลามนั่นเองนะครับ นี่นะครับก็มาสร้างเลยนะครับ มันจะเหลือเวลาอีกยี่สิบวินาทีนะก่อนที่เกมนั้นจะได้เริ่มแล้วนั่นเองนะครับแล้วเราก็จะมาเพิ่มบ้านกันเลยนะครับ อีกสิบวินะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นปืนนะครับ เอ่อผมใช้ หนังกระติกแล้วกันครับอันนี้โหดดีครับ เหมาะเหมาะกับซิกม่ามากเลยนะครับ ยิงเลยสหายยิงเลยสหาย อุ้ย อุ้ยสลามสุดโหดครับคุณผู้ชมครับ อันล็อกเลยครับ อุ้ยนี่นะครับ อุ้ย มันมีแบบโอ้โหมันมีแบบเป็นบอลลูนนะครับโอ้โห แบบไฟนี้ก็วิ่งเร็วเกินนะครับ ซื้อบูมแมลงเลยนะครับ อุ้ยปลดล็อกไวมากครับ อุ้ย นี่เลยนะครับ รับรับบูสต์นะครับอุ้ยด้านหลังนู้นครับด้านหลังนู้นครับ ผมก็ปลดล็อก จระเข้แล้วได้แล้วนั่นเองนะครับโอ้โหผมโอ้โห ผมโดนตีทีเดียวหัวล้านเลยนะครับน่ากลัวครับน่ากลัวครับ ผมแตกอีกแล้วครับโอ้โหเวฟห้าสิบเอ็ดนะครับ โอ้โหโหดพอตัวเลยนะครับเนี่ย มิน่าล่ะครับทำไมสลามส่วนใหญ่เนี่ยมันถึงอึดแล้วก็โหดเกินนะครับ ยิงเลยครับโคตรๆเลยนะครับ วิธนูเหรอครับเนี่ยซื้อครับซื้อครับ ธนูสุดโหดนี้ผมต้องใช้แล้วล่ะครับ นี่ครับยิงบอลลูนล้มบอลลูนเลยนะครับนี่ครับแตกครับแตกปิ้ว ปิ้ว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  นี่เลยครับ easy ครับ easy ครับ อุ้ย อุ้ย อันนี้ก็แล้วนั้นก็ได้ปลดล็อกมีดแล้วนั่นเองนะครับโอ้มีดมีดจะโหดขนาดไหนอุ้ย โอ้โห มันตีบ้านแล้วครับ ตัวบอลลูนก่อนเลยนะครับ เฮ้ยอุ้ยเกือบแล้วครับ อุ้ยนะครับผมก็มารับ reward กันเลยนะครับเนี่ยรับรับเลยนะครับ อุ้ยได้ขวานมาครับโหดโหดครับโหดครับโหดครับ อุ้ย นี่ขวานแรงครับแรงเกินนะ damage เนี่ยครับ เดี๋ยวนะครับ อุ้ย โห wave นี้ ยิ่งเหมือนว่ามันจะเป็นเกมที่แบบว่าอ่ายิ่ง wave สูงนะครับก็มันจะยิ่งยาวนานขึ้นนะครับ ก็ถือว่าโหดพอตัวเลยเลยนะครับเนี่ยคุณผู้ชมครับ แตก แตกหมดเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มารับของผมนะขอรับอ๋อ คือมัน complete แล้วนะครับ โอเคนะครับคุณผู้ชมครับเราก็มาสร้างฐานต่อกันเลยนะครับ วี unlock more ครับ ผมใช้สัก สองร้อยสิบ gem ก่อนแล้วกันครับ วี วีอ่างอาบน้ำครับคุณผู้ชมครับ นี่เลยครับส้วมนะครับแล้วก็มาวางส้วมกันเลยนะครับ นี่ครับแล้วก็วางส้วมแล้วนะครับ นี่เลยนะครับก็เสร็จแล้วนะครับนี่คือ ที่ซุ่มยิงของผมนะครับแล้วก็ มารอเว็บถัดไปกันเลยนะครับ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์นี่ครับเริ่มแล้วเริ่มแล้วนะครับ คอยดูเลยครับว่า ผมนั้นก็โหดได้เหมือนกันนะครับนีออนสลามแบบสายหมวกหมวกของกลวยนะครับโอ้ โหดโหดเลยนะครับ วิ ผมปลดล็อกตีสูตรครับ เฮ้ยอ่าตีตีศูนย์นะตีศูนย์ครับ วิแรงครับแรงครับ นี่แน่เจาะลูกโป่ง ปัก ปัก ปักปักแตก เลยครับ วิ รับ หนึ่งพัน อี เอ็กซ์ พี นะครับก็ถือว่าเยอะเลยนะครับ แตก โอเคนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้พวกเรานั้นก็จบเวฟที่ห้าสิบแปดแล้วนั่นเองนะครับหรือว่าห้าสิบเก้านะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ ผมเปิดอันนี้นะครับสองร้อยห้าสิบเพชรนะครับ อุ้ย บายธานีนะครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย โอ้โอ้โอ้ แต่แล้วครับโอ้โหผมตกเลยครับ ตอนนี้เกมก็ได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นเว็บที่หกสิบแล้วนั่นเองนะครับ อุ้ย มันจะมีบอสไหมครับเนี่ยคุณผู้ชมครับ โอ้ย เฮ้ยแต่ว่าบอลลูนมันมาเยอะมากเลยนะครับคุณผู้ชมครับ อุ้ย complete quest ด้วยครับ อุ้ยอาวุธใหม่ครับ เป็น crossbow นะครับ โอ้ เป็นไม้หน้าธนูนะครับ อุ้ยแรงครับแรง อุ้ย โอ้เก้าหกครับ รับ reward เลยนะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับก็เล่นให้ถึงที่สุดไปเลยนะครับ อุ้ยอาวุธใหม่นะครับเป็นปืนเลยนะครับอุ้ย โหดโหดครับโหดครับโอ้ยโหดโหดโหดครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับเราก็มาสุ่มเอออ๋อเพชรไม่พอครับเพชรไม่พอ โอ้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 แล้วทำไมสิบเก้าแปดแล้วมันไปหกห้าครับเนี่ยเดี๋ยว กำแพงป้องกันไททันเหรอครับเนี่ยโหดเกินครับปิ้วปิ้วปิ้ว อุ้ยร้อยสิบหกแรงนะครับ โอ้โหอันนึงตกไปนะครับ อุ้ย speed boost นะครับ อุ้ย อุ้ยโหดครับ อุ้ยอาวุธใหม่นะครับอุ้ย โหดเลยนะครับเป็นปืนนะครับ อุ้ยปืนนี้ยิงรัวแต่ damage น้อยหน่อยครับก็ดีดีอยู่นะครับ อุ้ย boost เลือดนะครับอ๋อนี่นี่เลยนะครับ นั้นพวกเราก็มาเปิดกันเลยนะครับนี่เลยนะครับสามพันเพชรนะครับ โอ้ได้ โอ้เยอะนะครับ แปดสิบนี้คือไม่ธรรมดานะครับ โอ้โห คุ้มคุ้มครับคุ้มครับเนี่ยตัวอย่างครับตัวอย่างครับยิงครับเนี่ย แตก ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe และกดติดตามด้วยนะครับส่วนถ้าใครอยากจะแสดงความคิดเห็นก็สามารถมาคอมเมนต์ได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอพอเป็นแค่เท่านี้นะครับขอบคุณครับ เออ เฮ้ยไม่อยู่แล้วไปแล้วหมออย่าตามผมหมออย่าตามผมไม่เอาหมอยา หมอยาหมอยา เออกลับบ้านแล้ววู้ เย่มาถึงบ้านแล้ว นอนเลยนอนดีกว่า เออ